อาจารย์เปิดอีกทีได้ไหมคะ
ขลิบตรงมุมค่ะ
อ่าฮะ
ขลิบตรงมุมดูตรงนี้
ขลิบตรงมุม ขลิบตรงมุม
โอเค
ตามจุด mark ของแพ็คอะ ตามจุด mark แพ็คอะ
เออเออตามจุด mark
อืม
แล้วอันนี้ก็ไหล่เนี่ยก็พับอย่างนี้ ให้ตรงเส้นไหล่
อ๋อ
มันมีจุดที่เฮาอันนั้นอยู่
มันมีจุด mark อยู่แต่หนูว่า mark จุดมาไม่ครบไง
mark จุด
น้องแอม mark มาไม่ครบเนี่ย
ต้ อง mark
เป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวพับแล้วหนูก็จะเข้าใจแล้วเนี่ย แล้วเราก็จะเดิน
อ่าฮะ
เดิน เนี่ยให้เส้นเนี่ยเขาเท่ากันอย่างนี้เห็นไหมคะ
ค่ะ
แล้วหนูก็อันเนี้ยก็หนูก็พับแบบนี้
ครับ
อือฮึ
อืม
แล้วก็เย็บกด
เพราะว่ามันมีจุดแต่ละจุดอยู่
อ๋อ
มันมีจุด
ถ้าเ
mark อยู่
โอเค
รากิ้งให้หมดน่ะ
แต่หนูกิ้งมาไม่ครบนะคะขลิบตรงรอยโค้งเป็นระยะ
มันเออ
แต่ผ้านี้ไม่ต้อง
อืม
ผ้านี้ไม่ต้องขลิบแล้วก็พับตามเส้นนะคะ ลงมา ให้เขาปิดตะเข็บเนี้ยพอดี
อืม
เนี่ย แล้วก็เดินเย็บกด
ให้เลยเส้นเย็บหรือว่าพอดีเส้นเย็บคะอาจารย์
เลยค่ อมเส้นเย็บมานิดนึงเนี่ยดึงอันนี้เส้นใช่ไหมเนี่ยดึงเขาลงมาเนี่ย
ค่อมเส้นเย็บนิดนึงใช่ไหมคะ ค่ะ อ่า
อันนี้เนาไว้อย่างเงี้ยถูกต้องละ
ค่ะ
ลงมาค่ะ อย่าให้เขาเป็นปมนะ อย่าให้เขาเหลือปม
อย่าให้เขาเหลือปมมันจะไม่
หมายถึงปมตรงไหนคะอาจารย์
ผ้าเนี่ยปมผ้าอะไรพวกเนี้ย
สวย
อ๋อ
ขลิบ
มันสิมีปม
ให้
ถ้าหนูขลิบไม่ถึงมุมอ่ะตรงเนี้ยมันจะรั้ง
ใช่
อ่า
เนี่ย
ใช่
อ่า
ขลิบให้เขาเรียบ
มันจะมีปมมันสิบ่งาม
ก็คือให้เรียบสนิทเลยเนาะ
ค่ะจัดระเบียบเขาให้เรียบลงมา
ให้สวยว่าจังซี่ซะ
ใช่
อ่า
ให้สวยอ่า
ค่ะทำให้เรียบสวย
โอเค
แล้วเนี้ยก็เดินเย็บเส้นเดียวเนี่ยแหละค่ะ เนาก็ได้ไม่เนาก็ได้ทำสองข้างทำให้เท่ากันทำให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็จับเนี่ยค่ะมาเช็คชายเสื้อเท่ากันไหม
อืม
ปกตรงนี้เท่ากันไหมเช็คให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยลงจักร
อืม
ไม่ใช่โอ้ตรงนี้ข้างนี้ฉันเสร็จฉันเย็บก่อนละเย็บมาถึงนี่อ้าวไม่เท่ากัน
อ๋อ เออเลาะเออ
เลาะ ค่ะ
ใช้ตัวช่วย เราจะให้ทำได้เนียบขนาดนี้ไหม
กัดขวางล็อกสกัดเขาไว้อย่างนี้
<laughs> ไม่กัดทางยาวนะคะอาจารย์
ค่ะ ตัวริมเพราะเวลาเราเย็บมาแล้วมันจะมีตัวเนี้ยล็อกบล็อกเอาไว้
ค่ะ
อืม
เห็นไหมเวลาจุดที่จะล็อกอ่ะอาจารย์จะกัดขวาง
อืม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  เทคนิคอาจารย์
แล้วก็ตัวต่อไปอ่ะตรงเนี้ยตรงตะเข็บสาบอันเนี้ยขอเหลือไว้2 เซนนะคะ
ค่ะ
จะได้เก็บงานได้เรียบร้อย
ไม่ อันไหนคะ
นี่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 
เนี่ยตัวตะเข็บเนี่ยค่ะที่พับเห็นไหมเขาลุย
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เหลือไว้เลยให้เหลือไว้เยอะ
ก็คือต้องเหลือไว้อย่างน้อย2 เซน
ขอไว้2 เซนมันน้อยไปแต่อันเนี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเย็บกดเข้าไปเลย
โอเค ค่ะ
เย็บข้างนอก เย็บกดติดกับไหล่นอก ไม่ต้องเนานะเราทำงานพวกนี้มืออาชีพแล้ว
มืออาชีพ <laughs>
ค่ะ จ้า
ไม่
เรามือใหม่เราก็กลัวเนาะ
หมายถึงนักเรียนก็ไม่ต้องเนา
ค่ะ
<laughs>
ใช้เข็มหมุดเนา ไม่เดี๋ยวจะให้ดูว่าวิธีทำไมไม่เนาอ่ะตอนเย็บอ่ะมือเราอ่ะจะคุมแล้วก็ใช้เข็มอ่ะช่วยกรีดแต่ตัวเนี้ยเห็นไหมจุดปกเขาเนี่ยคือล็อกเขาไว้เลยตรงกลาง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ผ้ามันยืดเพราะตรงนี้มันเป็นลอนขวาง
อืม
ถึงได้บอกว่าให้รีดกาวไงแล้วมันจะไม่เจอปัญหาเหลืออย่างนี้
อือฮึ
รีดเฉพาะชิ้นนี้นะ
ชิ้นบน
ชิ้นบน เพราะมันเป็นลอนเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
ช่วง รีดกาวจะไม่เจออย่างนี้จะเข้าปกง่าย เสร็จแล้วเราก็มาเช็คดูตรงนี้นะว่ามุมปกเราอะเท่ากันไหม ปกบนผ่านปกล่าง
คือให้ยื่นออกมาเท่ากันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะต้องยื่นออกมาเท่ากัน
ตรงนี้ตรงนี้
เช็ค
ความสูง
เพราะว่าอาจารย์ให้เช็คก่อน
ของปก
ให้เช็คก่อนแล้วเราค่อยเย็บว่าโอเคเราพอใจละ
ค่อยเย็บ
อ่าฮะ
จับ อย่างตัวนี้เดี๋ยวก็ต้องรีด ไล่เช็คค่ะฝั่งโน้นอ่ะก็ไม่ขีดเส้นเนี่ยตัวพับอ่ะ เนี่ยต้องมีเส้นนี้เหมือนกันนะ
ค่ะ
เนี่ยไม่ลอกเส้น
ข้างในหรือเปล่า
ไม่มีค่ะไม่มีเลยมอง
ไม่มีไม่มีตัวนี้
นอกมองใน
น่ะ
มันไม่มี
ไม่ได้
ลืม
จะนอนพวกเธอกริ้งพวกเธอมีกริ้ง
ลืมลืมค่ะความผิดแอนนี่แหละ
แต่ได้
<laughs> ยอมรับผิด
อยู่โอเคเทสผ่านแล้ว
<laughs> น้อมรับความผิด
ดูกัดเข็มหมุดไว้ถ่ายรูป
<laughs> ค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโอแล้วค่ะ
ถ่ายวิดีโอเลย
อ๋อเนี่ยดู เสร็จแล้วเย็บเลย
โอเค
เย็บเองไหม
อาจารย์เย็บเลยค่ะ
เอามาเลยนะ
หนูอัดคลิปเดี๋ยวหนูไปทำการบ้าน
เดี๋ยวไปดูใน YouTube ก็ได้ค่ะวิธีเย็บฮาวายอันนี้เราเย็บแก้ดัดแปลงแล้ว
ไม่ในนี้มันจะมีรายละเอียดด้วยค่ะอาจารย์ <laughs> อาจารย์บอกละเอียดเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
เราก็พูดไป
เราก็จะได้ ตาม เราไม่ต้องมาเถียงกันทีหลังไงคะอาจารย์ <laughs>
ไม่รู้นะเราเผลอพูดผิดหรือเปล่าอย่าไปทำผิด
ไม่หรอก <laughs>
<laughs> ขู่
จะไปเผลอนินทา
ถ้า ถ้าอาจารย์
จะไปเผลอนินทาคนนะ
โดนอัดคลิปใช่
ถ้า
โดน
ไหม
ถ้าอาจารย์ทำผิดอาจารย์ก็จะแบบว่า
อัดคลิปเลย
<laughs> มีหลักฐานด้วยนะอาจารย์พาทำผิด
ฐาน ก็อาจารย์พูดอะว่าให้ทำแบบนี้มีคลิปนะ
<laughs> หนูทำตามอาจารย์เลย
อันนี้นะเราที่บอกว่าไม่ให้เนาเพราะว่าอะไรเราให้เห็นผ้าชิ้นเนี้ย อันนี้เส้นคอเราเนาะเราให้เขากดมาเนี่ยเราจะมองเห็นถ้าเราเนาเราไม่เห็น
<laughs> ค่ะ อืม
แล้วก็เราก็ได้จัดระเบียบเขาได้ค่อยๆเนี่ยมือเนี้ยเราจะดึงเห็นไหม
ค่ะ
เราจะให้มันตรงเส้นพอดีเลย
ให้สันทบตรงเส้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
กดเข้าไปเขาจะได้ไม่บวมอันนี้เขาจะได้ไม่บวม
อืม อือฮึ
แต่ถ้าจักรใหญ่มันจะจับทำงานง่ายอันนี้มันต้องใช้มือดึงช่วยจักรเขาไม่มีแรง ตรงนี้เห็นไหมถ้าไม่อัดกาวเจอปัญหาละยืด
ค่ะ อ่า
อืม
เย็บมา
ยก
แล้วทำแบบนี้ ค่อยๆไล่ผ้าเขาช่วยเขา
อืม
อืม
เกลี่ยผ้าข้างบนขึ้นขึ้น
ใช้เข็มเนี่ยใช้ปลายเข็มนะคะ
อ่า
อืมเทคนิค เล็กๆน้อย
แต่เราล็อกอันนี้จุดไว้ละ
ๆอ๋อฮะอ๋อ
อ่า
ใช้ปลายเข็มกดเนี่ยไล่ผ้าเขา
อืม
เนี่ยใช้เข็มเนี่ยเราใช้เขี่ยเห็นไหมคะ ใช้ปลายเข็มเขี่ยผลักผ้าเข้าไปเรื่อยๆเขาก็จะไม่เหลือ
อ๋อ
เรามองเห็นเห็นไหมคะ
ค่ะ
เรามองเห็น
อาจารย์มีเข็มหมุดเข้าไปข้างใน
และแล้วเราก็เข้าปกเสร็จโดยที่ไม่ใช่ปกบัวละ ปกฮาวายเกือบเข้าปกแล้วนะ เวลาย้ำอ่ะย้ำเขาสัก2 เซนถ้าย้ำจึ๊กจึ๊กจึ๊กไม่มีประโยชน์
อ๋อ
ย้ำอ่ะย้ำไปเลยเซน
ถอยถอย 2 เซน
ค่ะเซนครึ่ง2 เซนถ้าจักไม่มีแรงอย่างนี้ก็ใช้หมุนกลับเอาก็ได้ แล้ว ก็เย็บพับชายปกเสร็จแล้วเข้าแขนได้เลย เราจะมองเห็นเห็นไหม คอเขาจะทับตรงเนี้ย พอดีเลย
อืม แล้วตะเข็บตรงสวยด้วย
ตะเข็บก็จะตรง
จะไม่เบี้ยวไม่เป็นคลื่น
ดูอ่ะเวลาเราดูใน YouTube อ่ะเราเลือกอันไหนที่ใครที่อธิบายแล้วเราเข้าใจ ดูแล้วลองทำ
อืม
พวกเทคนิคอ่ะ เล็กๆน้อยๆ เอาแขนมาเข้าถ้ำเลยค่ะ